กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Jodegamer นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวของเล่นชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับนั่นก็คือ Evangelion 01 Test Type นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นของ HG Grade นะฮะตัวนี้ก็จะมีอาวุธเยอะมากนะครับ มีทั้งดาบเล่มใหญ่เล่มสั้นนะฮะมีทั้งปืน มีทั้ง backpack ที่เก็บอาวุธนะฮะแล้วก็ฐาน แล้วก็ตัวของ EVA 01 ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับนั่นก็คือ ดาบเล่มสั้นก่อนนะครับนี่ก็คือกระบอกแรกนะครับ เล่มแรกนะครับ ดาบเล่มสั้นนะฮะ อันนี้เป็น ดาบผสมปืน นะครับ นี่ฮะเห็นไหมดาบผสมปืนนะครับ อันนี้เป็นเล่มสั้น อันนี้เป็นแบบยาวขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะเป็น ดาบผสมปืนเล่มแบบดาบยาวขึ้นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็น ดาบธรรมดานะครับ อันนี้ผมทำสีนะฮะเห็นไหมครับผมทำสีไปด้วยนะครับ ต่อไปเป็นปืนไรเฟิลนะครับ อันนี้ผมก็เคลือบสีเหมือนกันนะครับ ถึงได้สวยงามนะเห็นไหมฮะเนี่ยผมเคลือบสีนะครับ ส่วนสำหรับ3อันนี้นะครับเป็น เขาเรียกอะไรดีผมขอเรียกมันว่า backpack แล้วกันนะครับเป็นที่เก็บ อาวุธนะฮะ ของ EVA 01แล้วกันนะเนี่ยฮะ กระบอกแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกที่2นะฮะ มีเป็นกระบอกคู่นะครับเห็นไหมฮะนี่กระบอกคู่ ส่วนอันนี้นะครับเป็น Progressive Knife นะครับ เป็น Progressive Knife อันนี้ผมก็ทำสีเหมือนกันนะครับ อันต่อมาครับอันนี้เป็น ตัวติดเคเบิลนะครับกับสายเคเบิลนะฮะที่ตัวติดข้างหลังของ EVA 01นะครับอันนี้ผมก็ทำสีด้วยเหมือนกันนะเป็นสีเงินกับสีแดงนะครับ ส่วนมือนะครับมีทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันก็คือ แบบ กำนะฮะกำ ดาบนะฮะกำ Progressive Knife นะครับ อันนี้เป็นแบบกำธรรมดาเป็นแบบคู่ นะครับ นี่เป็นแบบคู่นะครับแบบกำ ส่วน มือนี้นะครับเป็น มือแบบ นิ้วชี้ลั่นไกปืนนะครับ อันนี้เป็นที่ ใส่กรอบบนหัวนะครับของ EVA 01นะครับ อันนี้เป็นระเบิดนะครับ NB นะครับ ต่อไปก็เป็นปืนบาซูก้านะครับ ปืนนี้นะครับผมก็เคลือบสีด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนสำหรับ2คนนี้ก็เป็น ชินจิคุงนะครับหรือแล้วก็ตัวแม่นะอันนี้ผมไม่ได้ทำสีนะครับเนี่ยเห็นไหมสำหรับ2คนนี้นะครับผมไม่ได้ทำสีเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทำสีด้วยนะครับแต่นี่ผมไม่ได้ทำนะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปดู EVA 01 กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฐานก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาต ดึง EVA ไปไว้ข้างๆก่อนนะครับ โอเคครับนี่ก็คือฐานนะครับปล่อยตัวของ EVA 01 ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ติดสติกเกอร์น้ำไว้เห็นไหมครับมันจะมีรอยแตกนิดนึงนะครับ แต่ตรงข้างนี้เนี่ยรอยแตกค่อนข้างเยอะกว่าเห็นไหมฮะ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเนี่ยรอยแตกค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จริงถ้าผมทำสีเยอะเนี่ยมันจะดูสวยงามเลยนะแต่นี่ผมไม่ได้ทำไงเพราะว่าอาวุธมันเยอะมากนะครับผมก็เลยต้องขี้เกียจมาทำนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับ นี่ก็คือ EVA 01 ของผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเลยนะครับก็คือเริ่มจากจุดขยับก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก ขาเท้าก่อนนะฮะตรงเท้านี้นะครับก็สามารถขยับ ขึ้นและลงได้นิดหน่อยนะครับ ข้างซ้ายนะครับอันนี้เป็นข้างขวา นะครับ ก็ขยับไปข้างๆได้อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงขาตรงน่องขาตรงนี้นะฮะ งอได้นะครับ งอได้ติดตรงนี้เลยนะครับ เตะไปข้างหน้าได้อยู่นิดนึงนะครับแต่งอได้ข้างหลังค่อนข้างเยอะนะครับ ข้างขวาก็เหมือนกันนะครับ เตะไปข้างหลังแล้วไปข้างหน้าได้นะครับ ส่วนตรงขาใหญ่ตรงนี้นะครับก็ สามารถเตะไปข้างหลังไปข้างหน้าได้ นะครับ ไปข้างๆก็ได้นะครับ ข้างขวาก็เหมือนกันนะครับเตะไปข้างไปข้างหน้าไปข้างหลังได้นะครับ แล้วก็มาดูกันตรงเอวครับตรงเอวนะครับก็สามารถหมุนได้นิดนึงนะบิดได้นิดนึงแต่หมุนไม่ได้เยอะมากนะเห็นไหมฮะ หมุนได้นิดนึง นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นสีชมพูไงฮะแต่นี่ผมทาสีไปเป็นสีเขียวนะแล้วก็ส่วนตรงข้างในตรงนี้นะก็เป็นสีดำนะจริงๆแล้วมันต้องเป็นสีชมพูแต่นี่ผมทาสีไปไงครับมันเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตรงกลางเอวตรงนี้นะครับสามารถงอได้นะฮะเห็นไหมฮะมันจะงอได้นะเดี๋ยวผมดูกันให้ชัดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันงอได้ค่อนข้างอ่อนมากเลยนะครับ เพราะว่าอีวาในหนังส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบงอกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มาดูกันที่หัวครับตรงหัวนี้นะก็หมุนได้รอบๆนะฮะ หมุนได้รอบๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็ทาสีไปนะครับ ก็เลยเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ปากของ EVA 01 เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เปิดอ้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าพอเปิดแล้วมันชอบหลุดไงฮะผมก็เลยรำคาญผมก็เลยต้อง เอากาวเนี่ยมาแปะไว้ผมก็เลย เปิดอ้าไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันเปิดอ้าไม่ได้เลยเนี่ยติดหนึบแน่นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงแขนนี้นะครับสามารถหมุนได้360องศาเลยนะครับ เห็นไหมฮะหมุนได้360องศาเลย ส่วนตรงแขนตรงนี้นะครับผมติดสติ๊กเกอร์น้ำไปนะแต่ตรงนี้ผม ไม่ได้ติดนะฮะ แล้วก็ตรงกลางแขนตรงนี้นะครับงอได้นะเดี๋ยวผมงอให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะนี่ไงงอได้นะครับ แขนข้างขวาก็เหมือนกันนะครับหมุนได้360องศานะครับ แขนตรงนี้นะครับก็งอได้นะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะครับสามารถเปิดเห็นแคปซูลได้นะครับพวกแคปซูลที่อยู่ข้างในมันจะ ให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันอาจจะไม่เห็นนิดนึงนะครับ มันเป็นสีดำนะครับข้างในผมไม่ได้เคลือบสีนะครับ เห็นไหมตรงรูเนี่ยจะเห็นแคปซูลเนี่ยออกมานะถ้าเปิดตรงนี้ออกแล้วจะมีแคปซูลออกมานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผม Jodegamer ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ